เรื่องราวของโดเมน9จะเริ่มที่หลังจากเราจัดการภารกิจต่างๆในเวล่าเสร็จแล้ว หลังจากนั้นหลานและคันโลได้ใช้ผนึกเวลาพาเราเดินทางมายังอาณาเขต 9 แต่ทว่าระหว่างเดินทางมิติเวลาเกิดแปรปรวนทำให้เราออกจากมิติเวลากลางทางและไปยังจุดมุ่งหมายไม่ได้ ทุกคนที่เดินทางมาด้วยกันกระจัดกระจายกันไปทั่วอาณาเขต 9 ส่วนตัวเราและเนเมซิสที่หลุดออกมากลางดงศัตรูได้ถูกหลิวหัวช่วยเอาไว้ และหลังจากนั้นหลิวหัวได้ช่วยให้เราได้เจอกับทุกคนที่กระจัดกระจายไปตามจุดต่างๆ ทุกคนได้ร่วมกันสู้กับเหล่าดาร์กเนตจนเอาชนะพวกมันมาได้ แต่ทว่าหลังจากนั้นอยู่ดีๆเหล่าดาร์กเนตก็ได้ลุกขึ้นมา พร้อมกับปรากฏร่างหญิงสาวคนหนึ่ง นั่นคือหนานอิน และเสียงคุยของเธอสามารถควบคุมพวกดาร์กเนตได้ หลังจากนั้นหลิงหานและหมิงจิงได้มาช่วยพวกเราเอาไว้ จากนั้นเราได้ไปพบกับอาจารย์อยู่ ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายที่เราจะมาตั้งแต่แรก เพื่อสร้างประตูเชื่อมระหว่างเวล่าและอาณาเขต 9 ในการช่วยกันกำจัดเหล่าดาร์กเนตและอาจารย์อยู่ยังบอกเราอีกว่าหนานอินที่เราเจอนั้นเป็นคนทรยศของอาณาเขต 9 เหตุการณ์สำคัญต่อมาหลังจากที่เราและเชอรี่เดินทางตามหาพี่ชายซีกที่หายตัวไปอย่างเนิ่นนาน ผ่านเวล่าผ่านห้วงนรกสุดเขตแดน ผ่านอินนา และสุดท้ายมายังอาณาเขต 9 เชอรี่ได้พบกับพี่ชายแล้ว นั่นคือหมิจิง เขาคือซีกที่หายตัวไป และเดินทางมายังอาณาเขต 9 แต่ทว่าเขานั้นไม่มีความทรงจำเดิมเหลืออยู่เลย เจ้าตัวปฏิเสธเสียงแข็งว่า เขาไม่ใช่ซีก เขาคือหมิงจิง หลังจากเชอรี่ได้สัมผัสกับผนึกเวลา เธอมีอาการผิดปกติบางอย่าง เธอฝันประหลาด เห็นบางสิ่งบางอย่างในอดีต และเห็นตัวเธออีกตัวหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ตัวเธอ อาจจะเป็นตัวเธอในอนาคต หรือเป็นใครก็ตามที่ไม่ใช่เธอ แต่ก็เป็นตัวเธอ หลังจากนั้นเราได้เดินทางไปยังเมืองไฟฟ้า และได้ต่อสู้กับเหล่าดาร์กเนตมากมาย และเราต้องกลับไปรายงานที่เวล่าถึงสถานการณ์ในอาณาเขต 9 ดร.ลูเบเลียสันนิษฐานว่านางพญานั้นอาจจะอยู่ที่อาณาเขต 9 ก็เป็นได้ เพราะว่าเหล่าดาร์กเนตในอาณาเขต 9 นั้นมีมากมายซะเหลือเกิน มันมากกว่าของเวล่าเป็นเท่าตัว จากนั้นเราได้ไปพบนักวิจัยเบวี่เพื่อพูดคุยการสร้างหอคอยแฟนตาซีภายในอาณาเขต 9 แล้วปรากฏว่าอาณาเขต 9 นั้นสามารถสร้างหอคอยแฟนตาซีได้ หลังจากที่เราส่งเบวี่กลับไปยังไฮคอร์สแล้ว สภาพอากาศภายในอาณาเขต 9 นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ท้องฟ้าเป็นสีดำ ฝนตกอย่างหนัก นั่นหมายความว่าเกิดความผิดปกติกับซากโบราณสถานหยกดำ ซึ่งผนึกเหล่าดาร์กเนตไว้ หลังจากเรากำจัดดาร์กเนตที่เป็นต้นตอของปัญหาแล้ว อยู่ดีๆซากโบราณสถานหยกดำก็ได้เกิดถล่มออกมา และหนานอินก็ได้โผล่ตัวออกมาขโมยคิตาแม็กไป จากนั้นเหล่านักวิจัยของอาณาเขต 9 และเบวี่ได้ทำการเปิดเครื่องปฏิกรณ์ออมเนียม เพื่อดึงพลังงานจากดาวหางมาลา ส่งมายังอาณาเขต9ได้สำเร็จ และอาจารย์อยู่ได้บอกกับเราว่าให้เราไปกำจัดดาร์กเนตในซากโบราณสถานหยกดำทั้งหมดภายในอาณาเขต9คิดว่าวิธีนั้นอาจจะทำให้เหล่าดาร์กเนตนั้นหายไปได้ หลังจากเราต่อสู้กับเหล่าดาร์กเนตในซากโบราณสถานหยกดำ หนานอินก็ได้โผล่มาขโมยคิตาแม็กของเราไป และเธอได้หนีไปยังพื้นที่ต้องห้ามมณฑล11 หลังจากนั้นพวกเราได้เข้าไปยังซากโบราณสถานหยกดำมณฑล11 และได้พบว่าภายในนั้นเป็นเหมือนอารยธรรมอื่นที่ไม่ใช่อารยธรรมของอาณาเขต9อาจจะเป็นอารยธรรมต่างดาวหรือว่าอาจจะเป็นอารยธรรมโบราณก็เป็นได้ หลังจากนั้นเราได้พบหนานอินที่อยู่ภายในนั้น และเหมือนว่าตัวตนของเธอในอดีตกำลังจะเริ่มกลับมา หลังจากนั้นเราได้เดินทางไปยังซากโบราณสถานหยกดำมณฑล7ซึ่งเราได้พบกับหนานอินและเกิดการต่อสู้ขึ้น ซึ่งฝ่ายเรากำลังเสียเปรียบและกำลังถูกหนานอินจัดการ แต่ทว่า พลังของอาณาเขตไฟได้ช่วยพวกเราไว้ หลังจากนั้นหนานอินได้หนีหายไปอีกเช่นเคย เหตุการณ์ต่อมาหนานอินได้ไปขโมยคิตาแม็กที่ยานส่งสัญญาณหมายเลข 8 ตอนนี้เธอไม่ใช่หนานอินคนเดิมอีกแล้ว รูปร่างของเธอเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมาก หลังจากที่ได้รับพลังคิตาแม็กอันที่ 3 เข้าไป เธอได้ใช้พลังเปิดม่านที่คอยกักขังพวกดาร์กเนตเอาไว้ และเข้าไปข้างในนั้นที่คาดว่าน่าจะเป็นรังของราชินี อาจารย์อยู่ได้สั่งให้ใช้พลังของคิตาแม็กอันสุดท้ายที่เหลืออยู่ ในการยิงม่านพลังนั้นให้พังทลายออกไป แต่ทว่าพลังของคิตาแม็กอย่างเดียวนั้นยังไม่พอ เชอรี่ เธอได้ทำการส่งพลังของตัวเองไปยังคิตาแม็กทำให้พลังงานเพียงพอที่จะทำลายม่านกั้นได้ หลังจากที่เราเข้ามาได้แล้ว เราได้พบกับดาร์กเนตเป็นจำนวนมาก สุดท้ายเราได้กำจัดดาร์กเนตและได้เจอกับนางพญา และพบว่าหนานอินกำลังสู้กับนางพญาอยู่ หลังจากนั้นเรากับหนานอินได้ช่วยกันกำจัดนางพญาได้สำเร็จ และเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้น หนานอิน เธอได้ใช้พลังทั้งหมดที่เธอมี ในการดูดซับแรงระเบิดทั้งหมดไว้ทำให้พวกเราทุกคนรอดจากการตายจากแรงระเบิดนั้นได้ แต่ทว่าหนานอินนั้นกลับไม่ใช่อย่างนั้น เธอได้สูญสลายหายไปจากการที่เธอรับแรงระเบิดเกือบทั้งหมดไว้เพียงคนเดียว เพื่อช่วยชีวิตเราทุกคนเอาไว้ หลังจากเราฟื้นขึ้นมา เราก็ได้รู้ความจริงว่า หนานอินไม่ใช่คนทรยศต่ออาณาเขต9แต่เธอเป็นคนที่ช่วยอาณาเขต9นี้ไว้ เธอเพียงทำตามคำสั่งเสียของอาจารย์ของเธอ นั่นก็คือช่วยอาณาเขต9นี้ไว้ โดยไม่สนวิธีการว่าพลังนั้นจะมาจากไหน ถึงแม้เธอจะเป็นคนช่วยอาณาเขต9นี้ไว้ แต่ทว่าวิธีการของเธอทำให้ผู้บริสุทธิ์หลายคนนั้นต้องล้มหายตายจากไป และจากการบอกเล่าของอาจารย์อยู่และลูเบเลียทำให้เรารู้ว่า นานอินยังไม่ตาย แต่ร่างกายของเธอนั้นอ่อนแอมาก เธอหายใจรวยริน ถึงแม้ร่างกายของเธออาจจะยังอยู่ แต่ว่าจิตของเธอนั้นได้สูญสลายหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่มั่นใจว่าเธอจะกลับมาได้หรือเปล่า แต่เดิมทีร่างกายของเธอก็เป็นเพียงภาชนะของอารยธรรมต่างดาวก็เท่านั้น และเธอเป็นคนกำจัดนางพญาได้ เพราะฉะนั้นนางพญาคนต่อไปก็ต้องเป็นเธออย่างแน่นอน และมีความเป็นไปได้ว่าเธออาจใช้พลังที่เหลืออยู่อันน้อยนิดของเธอในการผนึกตัวเองไม่ให้ตื่นขึ้นมา เพราะว่าหากเธอตื่นขึ้นมา เธอก็ต้องเป็นนางพญาคนต่อไป แต่นั่นก็เป็นเรื่องราวในอนาคตอันไกลถ้าหากเธอตื่นขึ้นมา เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวสรุปของอาณาเขต9นะครับ ถ้าหากผิดพลาดตรงไหนหรืออยากใครเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ ก็คือคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Everything's meant to be. Like you and I are meant to be. Yeah.